เอาล่ะ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมในช่องการาวิกแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ย ก็คือตอนนั้นน่ะผมเนี่ย ก็คือผมจะทำคลิป เล่นอันเนี้ยเว้ย เล่นอันเนี้ย อ่ะ ซึ่งผมเนี่ย จะมาเล่นหักกระดูก v-five นะ v-4 แต่ แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่เบื่อกับ v-4 นะ v-4 ก็ยังเล่นอยู่ แหละ แต่หักกระดูก ภาคสี่ ในภาคห้าอันนี้ อันนี้ภาคห้านะครับ stage ก่อน นี่เลเวลไหน มันเหมือนแบบ เลเวลสาม โอ้ นี่เกม lag มาก คือเกม lag มากเลย ต้องเรียกว่า map อืม มาจุดหัว ตอนนั้นหน้าผมเนี่ย ตอนที่ผมยังไม่ได้อัดคลิปอะ ต้องเปิดเสียงให้มันแรงดังสุด โอ้โห โอ้โห แต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยมันยากแหละ อะเดไปเดไปโซลูบาซีไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรเนี่ย อือหือ โอ้โห อะดามาดามาดาเดซิส โอ้ โห แม่งโคตรดังเชี่ย ก็ ถ้าผม ถ้าผมพูดคำหยาบก็ขอโทษเหมือนกันนะครับผม มี เดี๋ยวอัปเกรด เลเวล อ้าว เดี๋ยว เอาเด เดี๋ยวก่อนนะผมลืมอัปเดตเดี๋ยวก่อนนะมันอัปเดตยัง Roblox R O Roblox อัปเดตแล้วโอ้โห จะ อะไรวะ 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 อยู่ๆก็อันนั้นอ่ะอันนี้เนี่ยผมไม่ได้ลบและโหลดใหม่นะ อันนี้เนี่ยผมอัปเดตนะอัปเดต อัปเดี๋ยว อ่าฮะหกสิบหกถึงร้อยโอ้โหเร็วมากอัปเดต การอัปเดตมา โอเค เราบอก ก็คือผมเนี่ยอัปเดตอยู่ไง ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันหลุด เดี๋ยวแล้วทำไมเข้าเกมนาน ทำไมเข้าเกมโอเคมาแล้ว โอเค เดี๋ยวผมเล่นภาคสี่ไปก่อนนะ ภาคห้าและภาคสี่ ซึ่งผมจะทำคลิปภาคห้าและภาคสี่ นั่นก็คือ Broken Bone ไอ วี ซึ่งมันจะ ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาเออเดี๋ยว ก็คือมีร่องรอยนั่นแหละ แต่ว่าผมพูดผิด เป็นเอ่อ ไลนามิต ไลนามิตแต่ที่จริงเขาเรียกว่า ลิสมาร์ทอะไรอย่างแหละไม่รู้ ผมพูดไปมั่วเอง ลิสมาร์ทมาเลย ซึ่งผมรู้จุดแล้ว มันต้องแบบไกลมาก เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่จะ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  ใช้งานดับเพลิงไปก่อน โอ้โห เอา แล้วหยุดไปเพื่อ หยุดเพื่อ เพื่ออะไร หยุดไปเพื่อ โอ้โห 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 มีร่องรอยมาเลยโอ้โห โอ้โห โอ้ อะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนนี่ผมทำคลิปอะไรเนี่ย ผมพอพอรอบสองปั๊บมามีร่องรอยเลย เออโคตรงง อืม อ่ะฮะ ผมก็นึกว่าแบบ มันจะมีแบบมันนั้นอะมันจะเป็นอันนั้นอะไอตัว ได้รับความเสียหายจากสมอง แต่ไม่ใช่มีร่องรอยเลยโอ้โห โอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ฮะ รัด เออ โอ้โห โอ้ อันนั้นมาเลย เดี๋ยว ในน้ำถ่วง สปริงด้วย หนึ่งร้อยสามห้า โอ้ โอเค โอ้ my god โอ้โห โอ้โห ดูตรงหัวครับ อือโอ้โห คืออันที่ผมต้องการนั่นก็คือยุบ เพราะว่ามันทำให้มันแบบมีร่องรอยได้นี่แหละ ดีๆเท่าไหร่เลย งั้นขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย เดี๋ยวกันนะหากระดูกกระดูก โอเค บาย